Webometrics
คืออะไร Webometrics มีชื่อเต็มว่า Webometrics Ranking of World Universities จัดอันดับโดย Cybermetrics Lab เป็นกลุ่มวิจัยสภาวิจัยณกรุงมาดริดประเทศสเปน ดำเนินการตั้งแต่ปีคศ 2004 เป็นการวัดความสามารถในการผลิตผลงานทางวิชาการ และกิจกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต วัดความสามารถการเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ การจัดอันดับของ Webometrics
Size.
คือจำนวนเว็บเพจจากเว็บไซต์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้โดเมนเดียวกัน Visibility คือจำนวนลิงก์ที่มีการเชื่อมโยง หรืออ้างอิงมาจากเว็บภายนอก ทั่วโลกที่ลิงก์มายังเว็บเพจที่แสดงถึงการเข้าถึง และผลกระทบของเว็บพับลิเคชันนั้นๆ Read File คือจำนวนแฟ้มข้อมูลหรือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในโดเมนเดียวกัน Scholar คือจำนวนบทความวิชาการ การอ้างอิงบทความทางวิชาการที่ปรากฏภายในโดเมนของมหาวิทยาลัย และสามารถสืบค้นได้ด้วย Google Scholar ตัวชี้วัด Web Indicators การจัดอันดับของ Webometrics 1. Visibility 50% วัดด้วยการสืบค้นได้จาก Majestic SEO หรือ Ahrefs 1.1 วัดจากจำนวนการมองเห็นเครือข่ายภายนอกที่มีต้นกำหนดย้อนกลับไปยังสถาบันการศึกษาหน้าเว็บ 1.2 วัดจากจำนวน External Link ที่มีการเชื่อมโยง หรืออ้างอิงมาจากภายนอกสามารถตรวจสอบได้จากการใช้คำค้นผ่าน Search Engine 1.3 วัดจากการถูกอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลภายนอก สามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ ซึ่งวัดด้วยเครื่องมือวัดด้วย Majestic SEO สามารถตรวจสอบได้ที่ https majestic.com และ Ahrefs สามารถตรวจสอบได้ที่ https ahrefs.com 1.4 เป็นการให้คะแนนจำนวนเว็บเพจทั้งหมดของสถาบันที่ได้รับการเชื่อมโยงลิงก์จากเว็บไซต์อื่น หรือเรียกว่า backlink 2. Transparency or Openness 10% วัดด้วยการสืบค้นได้จาก Google Scholar Citations 2.1 วัดจากจำนวนการอ้างอิงจากนักเขียนยอดนิยม ตามแหล่งที่มาลำดับสูงสุด 310 คน ไม่นับค่า Outlier 30 2.2 วัดจากจำนวนแฟ้มข้อมูล หรือเอกสารดิจิทัลทั้งหมดที่อยู่ภายในโดเมน rmutsb.ac.th ในรูปแบบไฟล์นามสกุล PDF หรือ Doc หรือ Docs หรือ PPT หรือ PPTX หรือ XLS หรือ XLSX ตลอดจนไฟล์นามสกุล PostScript ไฟล์นามสกุล PS และจะต้องผ่านกระบวนการสร้าง Metadata เพื่อให้กลายเป็น RID File 2.3 เป็นการให้คะแนนจากคลังข้อมูลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย จะนับจำนวนไฟล์ที่เป็น PDF หรือ Doc หรือ Docs หรือ PPT 2.4 วัดจากแหล่งที่เก็บงานวิจัยของมหาวิทยาลัย วัดปริมาณการเก็บข้อมูลด้านการวิจัยที่เผยแพร่ จำนวน rich file เช่น PDF หรือ Doc หรือ Docs หรือ PPT วัดโดย Google Scholar เทียบกับเกณฑ์ rich file คือจำนวนแฟ้มข้อมูล หรือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในโดเมนเดียวกัน 3. Excellent or Scholar 40% วัดด้วยการสืบค้นได้จาก SCImago 3.1 วัดจากจำนวนบทความวิชาการ และการอ้างอิงบทความทางวิชาการที่ปรากฏภายในชื่อโดเมนเนมของมหาวิทยาลัย ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ด้วยการใช้เครื่องมือ Google Scholar ที่สามารถแสดงการค้นหาการอ้างอิงบทความทางวิชาการได้ด้วย Google Scholar 3.2 วัดจากจำนวนผลงานวิชาการที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับชาติ และระดับนานาชาติที่มีค่า Impact Factor สูง 3.3 เป็นการให้คะแนนจากจำนวนเอกสารทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ที่ตีพิมพ์ เผยแพร่ในวารสารระดับนานาชาติของมหาวิทยาลัย โดยที่ 10%ของเอกสารที่ตีพิมพ์ ต้องได้รับการอ้างอิงในงานของสาขาของตนเอง 3.4 เอกสารตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ ผลผลิตทางวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทียบกับ Scholar คือจำนวนบทความวิชาการการอ้างอิงบทความทางวิชาการที่ปรากฏภายในโดเมนของมหาวิทยาลัย และสามารถสืบค้นได้ด้วย Google Scholar Backlink คืออะไร คือลิงก์เว็บไซต์ของเราที่ถูกนำไปแทรกอยู่บนเว็บไซต์อื่น ๆ และสามารถลิงก์กลับมายังหน้าเว็บไซต์ของเราได้เพื่อให้ Google รู้ว่าเว็บไซต์ของเราได้รับการยอมรับจากเว็บไซต์อื่น ๆ ซึ่งจะช่วยเพิ่มคะแนนในการจัดอันดับ SEO ประเภทของ Backlink 1. Editorial Link เป็น Backlink ที่ได้มาด้วยวิธีธรรมชาติ คือการได้รับอ้างอิงจากเว็บไซต์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถือได้ว่าเป็น Backlink ที่ดีมาก 2. Manual Links Building การนำบทความที่เคยเขียนไว้แล้วไปเขียนซ้ำบนเว็บบล็อกต่าง ๆ ที่น่าเชื่อถือ และทำการลิงก์กลับมายังหน้าเว็บไซต์ของเรา 3. Non Editorial Link การนำ backlink ไปแปะไว้ในเว็บไซต์ต่างๆ เป็นจำนวนมากเป็นวิธีที่ทำได้ง่าย แต่ส่งผลต่อ SEO น้อยมากๆ และเสี่ยงโดนตรวจสอบจาก Google ด้วย เทคนิคการสร้าง backlink 1. ทำคอนเทนต์ให้มีคุณภาพ 2. สร้างรูปภาพประกอบหรืออินโฟกราฟิกให้เข้าใจง่าย 3. สร้างลิงก์บนสื่อโซเชียล 4. สร้างฐานคนอ่านผ่านบล็อก 5. สร้าง free resource หรือสื่อที่สามารถใช้งานได้ฟรี 6. แลกลิงก์หรือฝากลิงก์ไว้กับเว็บต่างๆ สร้างคอนเทนต์ให้มีคุณภาพ เขียนคอนเทนต์ประเภทการให้ความรู้หรือคู่มือ หรือแนวทางการแก้ปัญหา ประกอบด้วยการใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เนื้อหาครบถ้วน รูปภาพประกอบเข้าใจง่าย สร้างรูปภาพประกอบหรืออินโฟกราฟิกให้เข้าใจง่าย เนื่องจากเนื้อหาในบทความบางอย่างถ้าอธิบายด้วยตัวอักษรปริมาณมากจะทำให้ผู้อ่านรู้สึกเบื่อเข้าใจยากไม่ยอมอ่านต่อ จึงทำให้อินโฟกราฟิกสามารถตอบโจทย์ได้มากกว่า เพราะอ่านง่าย และย่อยข้อมูลง่ายอีกทั้งยังสามารถนำภาพไปแปะที่เว็บอื่น ๆ ได้ สร้างลิงก์บนสื่อโซเชียล นำคอนเทนต์ไปโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook กลุ่มเพจส่วนตัว Twitter หรือ YouTube ต่างๆ แล้วลิงก์กลับมายังเว็บไซต์ เพราะในแอปเหล่านี้จะมีปุ่มที่ช่วยแชร์หรือทวิตอยู่ด้วย ซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ Google จะนำไปจัดอันดับ สร้างฐานคนอ่านผ่านบล็อก เข้าไปเขียนบทความในเว็บบล็อกต่างๆ หรือเอาคอนเทนต์เดิมไปโพสต์ลงบล็อก เช่น Medium หรือ Blockdit หรือ Blogger แล้วแปะลิงก์เชื่อมกลับมาที่หน้าเว็บไซต์เรา ซึ่งเป็นการสร้าง backlink ได้อย่างอิสระ สร้าง free resource หรือสื่อที่สามารถใช้งานได้ฟรี เราสามารถสร้างสื่อในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถให้คนอื่นนำไปใช้ได้ฟรีๆ เช่นรูปภาพอินโฟกราฟิก อีบุ๊ก โดยอัปโหลดไว้ในเว็บไซต์หน่วยงาน และนำไปเผยแพร่ในแหล่งต่างๆ เช่น Pinterest ก็เป็นการสร้าง backlink เพิ่มได้อีกทางหนึ่ง แลกลิงก์หรือฝากลิงก์ไว้กับเว็บต่างๆ คือการนำลิงก์เว็บไซต์ของเราไปฝากไว้กับคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันเราก็รับฝากลิงก์ของเขามาแปะที่เว็บของเราด้วยเช่นกัน และควรคำนึงด้วยว่าจุดประสงค์ของเว็บไซต์ ที่เราจะนำไปฝากลิงก์หรือแนวทางการเขียนคอนเทนต์เป็นไปในแนวเดียวกับเราไหม ถ้าไม่ใช่ Google จะไม่นำไปจัดอันดับให้เพราะเห็นว่าเนื้อหาไม่สอดคล้องกัน และมีสิ่งที่ควรคำนึงถึงคือค่า DA Domain Authority หมายถึงคุณภาพของเว็บไซต์ ของเว็บที่เราจะติดต่อเพื่อฝากลิงก์ แนะนำเว็บไซต์จัดอันดับเว็บไซต์ CAChecker Moz หลังทำการตรวจสอบแล้วค่า DA ที่ได้ควรมากกว่า 15 คะแนนขึ้นไป